คือผมยังจำได้อยู่เลยว่าเกมแรกที่ผมลงไปแข่งขันตอนนั้นตื่นเต้นมาก รู้สึกไปหมดเลยอะรู้สึกแบบทุกอย่างความตื่นเต้น แล้วก็มีเกร็งๆด้วยกังวลนิดนึง แต่พอผมได้ลงมาบนน้ำแข็งมันเหมือน ความกังวลมันหายไปหมดเลย ผมได้ทำอะไรที่ผมชอบในที่ผมรักคือแบบรู้สึกดีมากเลยครับ Work ethic ของผมก็ work your hardest แบบทำให้เต็มที่แบบมาเสียใจทีหลังที่เราทำไม่เต็มที่ครับ สวัสดีครับ ผมภีม ธนัช ลิ้มปัญญากุลนะครับ ผมเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยนะครับ นี่คือ Exclusive Interview กับ The Standard Sport ครับ ก็ต้องกลับไปนานเลยครับ ตั้งแต่ผมประมาณอายุ ห้า ขวบครับ ผมกับพี่ตอนนั้นแม่พามาเล่นสเก็ตน้ำแข็งที่ลานพระรามเก้าครับ เพราะว่าตอนนั้นเป็นที่เดียวที่ยังมีลานเท่าที่ผมรู้นะครับ เออ ก็ตอนนั้นก็เด็กอยู่แม่ก็อยากให้ลองฝึกอะไรใหม่ๆ อยากให้ได้ลองอะไรใหม่ๆครับ แล้วผมกับพี่ก็ไปเล่นสเก็ตแล้วพวกเราก็ชอบเลย แบบถ้ามีเวลาว่างเราก็จะกลับไปเล่นทุกอาทิตย์เลย แบบวันเสาร์อาทิตย์ครับ แล้วพอเราชอบมากๆ พ่อแม่ก็ถามว่าอยากลองเล่นฮอกกี้น้ำแข็งไหม เพราะว่าเห็นมีคนแบบเขาเล่นกันที่นั่นด้วยแล้วมันดูเท่ดี ผมกับพี่ก็ตอบว่าเออเราอยากลองเล่นครับ พอได้ลองเล่นเราก็เออชอบเลยแบบติดใจทันทีแล้วก็เล่นมาจนถึงวันนี้เลยครับ คือผมยังจำได้อยู่เลยว่าเกมแรกที่ผมลงไปแข่งขันคือผมตอนนั้นตื่นเต้นมากคือแบบรู้สึกรู้สึกไปหมดเลยอะรู้สึกแบบทุกอย่างความตื่นเต้น แล้วก็มีเกร็งๆด้วยกังวลนิดนึง แต่พอผมได้ลงมาบนน้ำแข็งมันเหมือนความกังวลมันหายไปหมดเลย ผมได้ทำอะไรที่ผมชอบในที่ผมรักคือแบบรู้สึกดีมากเลยครับ ตอนแรกเลยคืออากาศเย็นครับ ผมเป็นคนขี้ร้อนมากเหงื่อแตกง่าย แล้วพอผมได้รู้ว่ากีฬานี้มันแบบเล่นกับน้ำแข็งที่มันเย็นอะไรเงี้ยครับ ผมก็ชอบครับ และอย่างที่สองที่ชอบคือกีฬานี้มันเหมือนเป็นกีฬาที่แบบขยับตลอดไปตลอดแล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยไม่ได้เล่นคนเดียวครับ ผมกับพี่ตอนนั้นพอได้เล่นฮอกกี้น้ำแข็งมาสักพักแล้วก็หาแบบเข้าสโมสรครับเป็นทีม เพราะว่าในไทยเขาจะมีจัดเป็นทัวร์นาเมนต์ต่างๆให้สโมสรมาเข้าร่วมกันนะครับ แล้วพอเราเจอสโมสรเราก็ได้เข้าร่วมทีมแล้วก็เจอเพื่อนๆมากมายที่เขาก็เล่นฮอกกี้เหมือนกันครับทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมเล่นก็น่าจะเป็นในไทยแหละครับ น่าจะชื่อทัวร์นาเมนต์ Bangkok Fly ทัวร์นาเมนต์นั้นผมจำไม่ได้ว่าเราได้ที่เท่าไหร่ แต่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมครับ น่าจะไม่เกิน เจ็ดแปด ขวบเลยครับ ตอนนั้นยังตัวเล็กมากเลย น่าจะตอนที่ผมได้ไป ลองแข่งต่างประเทศกับสโมสรครับ ตอนนั้นสโมสรเราถูกชวนชวนไปแข่งต่างประเทศไปเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์อันหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นสิงคโปร์ครับ น่าจะเป็นอันแรกด้วยที่ผมได้เหรียญทอง ตอนนั้นผมไปเล่นอายุเดียวกับพี่ครับ น่าจะ U ประมาณ U U สิบไหม ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมชนะเหรียญทอง คือความรู้สึกตอนนั้นที่ชนะคือแบบ คือมันตื่นเต้นแล้วมันแบบ คือดีใจครับ แบบภูมิใจว่าตัวเองทำได้ทำสิ่งนี้ครับ จุดที่ผมเริ่มมั่นใจน่าจะหลังจากโควิดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคือเล่นขำๆอยู่สนุกสนุกเพราะยังไม่ ยังไม่รู้ถึงทีมชาติ แต่ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมรักกีฬานี้ขึ้นครับทำให้ผม enjoy และอยากใช้เวลากับกีฬานี้ขึ้นครับ ทีมชาติครั้งแรกของผมคือ U สิบแปด ครับ ผมไม่ได้เล่น U สิบห้า เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิด ช่วงโควิดคือตอนนั้นฮอกกี้หายไปเลย คือตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ผม ค่อนข้างเบื่อนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรทำฮอกกี้ก็แทบไม่ได้เล่นเลยครับ พอกลับมาเล่นครั้งแรกคือ เหมือนเหมือนคล้ายๆเริ่มใหม่เลยครับ แต่ก็พอเพราะมี passion เนี่ยผมก็ชอบอันนี้ผมก็ฝึก แล้วพอ ฝึกไปเรื่อยๆก็มี U สิบแปด ทีมชาติที่ ผมมีโอกาสได้มาเล่นครับ เดี๋ยวผมขอพูดตอนพี่เป็นทีมชาติครั้งแรกก่อนดีกว่า คือตอนนั้นพี่เป็นทีมชาติครั้งแรกตอน U สิบห้า ครับ แล้วผมก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ผมออกมาจากโรงเรียนเร็วเพื่อจะมาดูพี่แข่งครับ แล้วพอได้ดูอยู่ข้างบนบนสแตนแล้วเห็นพี่ ยืนฟังเพลงร้องเพลงชาติไทยกับเพื่อนกอดไหล่กันคือ ผมคิดว่าเท่มากครับแบบเป็น feeling ที่ผมแบบ อยากจะแบบรู้สึกอะแล้วทุกครั้งที่แบบผมแบบท้ออะคือผมจะคิดเลยแบบ ผมอยากรู้สึกแบบนั้น อยากแบบไปอยู่ตรงนั้นเหมือนพี่ให้ได้ครับ แล้วพอ วันจริงที่ผมได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วคือคือภูมิใจครับน้ำตาจะไหลเลยเอาจริง ฮอกกี้ในไทยเนี่ยคือถือว่ายังไม่เป็นกีฬาที่ใหญ่มาก ก็เลยเขาจะมีประกาศคัดตัวทีมชาติครับ ก็เหมือนใครจะไปก็ได้เลย แต่มันจะมีคัดเป็นแบบรอบๆ มันน่าจะมีประมาณ สาม รอบครับ ถ้าผ่านรอบที่ สาม ก็จะได้เป็นทีมชาติครับ ตื่นเต้นครับ เพราะว่าผมไปแข่งที่แรกคือข้ามโลกมากเลยครับที่เซาท์แอฟริกากับนามทีมชาติตื่นเต้นแล้วก็แบบโอ้โหแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมไปแข่ง ไปแข่งเองแบบพ่อแม่ไม่ไปด้วย อืมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็ก่อนอื่นพ่อแม่เลยกีฬาฮอกกี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะครับแบบ ต้องมีการ support จากพ่อแม่เยอะเลยแบบอุปกรณ์ทั้งหลายก็แพงผมว่าค่อนข้างแพงครับแล้วพ่อแม่ผมก็สนับสนุนมาตลอดเลยแบบผมไม้หักอะไรแบบนี้เขาก็ เออสนับสนุนซื้อให้ใหม่ผมอะไรติดขัดอุปกรณ์อะไรเขาก็ช่วยปรับปรุงซื้อให้ใหม่ครับ แล้วส่วนพี่ผมก็ ก็ผมก็เล่นมาด้วยตั้งแต่เด็กอะครับแบบเริ่มมาด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกันครับ พาพาไปกันเล่นนะครับอืม พ่อแม่ก็จะมีเหมือนพูดปลอบใจแบบนี้สมมุติผมเล่นไม่ดีเกมนี้เขาก็จะมีพูดปลอบใจแต่ส่วนพ่อผมอะเขาเขาชอบกีฬานี้มากเลยเขาแบบ เขาดูแล้วเขาก็จะเหมือนแบบ analyze ว่าเกมเป็นไงบ้างแล้วเขาก็จะมาบอกผมว่าเออตอนนั้นน่ะทำแบบนี้ได้นะเพราะว่าป๊าเห็นแบบเออเขาทำแบบนี้กันและส่วนพี่ตอนเด็กๆผมก็ เล่นทีมเดียวกัน พอผมรู้สึก down ในเกม ก็จะมีพี่อยู่ด้วยพอมีพี่อยู่ด้วยผมก็เออก็รู้สึกดีขึ้นครับแบบเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องน้ำใจนักกีฬาครับอย่าไป ทำตัวไม่ดีแบบนิสัยไม่ดีครับกีฬาก็คือกีฬาไม่ใช่คู่ทะเลาะกันหรือว่าแบบด่าคู่ต่อสู้อะไรแบบเนี้ยครับใช่ต้องเป็นตัวแบบให้ดีครับ คือเปิดประตูมาจากล็อกเกอร์เดินออกมากับเสียงเพลงแล้วก็ได้เห็นแฟนๆเต็มสนามแบบกรี๊ดลั่นแบบเสียงเชียร์มาหมดครับคือใจเต้นไม่หยุดนะครับแบบทุกก้าวที่เดินคือแบบโอ้โฮคือรู้สึกรู้สึกดีมากอะครับไม่ใช่แค่ผมนะผมผมก็เชื่อว่าทุกคนในทีมก็แบบตื่นเต้นอยากจะลงไปแข่งแล้วอยากแบบทำให้แฟนๆภูมิใจครับ น่าจะคนที่ชื่อ Leon Draisaitl ครับเขาเล่นอยู่ทีม Edmonton Oilers ของ เอ็น เอช แอล ครับ เพราะว่าคนคนนี้เขาเล่นตำแหน่งเดียวกับผมครับไมค์ก็เล่นฝั่งเดียวกันด้วย แล้วก็แบบเหมือน role ที่เขามีในทีมก็คล้ายๆผมครับ ก็ในฮอกกี้จะมี สี่ ตำแหน่งครับ ก็จะมีเซนเตอร์ มีปีกขวาปีกซ้าย defense สองคน แล้วก็ goalie ครับ ผมเล่น main ผม main เป็นปีกซ้ายครับ ปีกซ้ายก็จะมีหน้าที่ support defense defense ของเราตอนอยู่ในโซนตัวเองครับ แล้วก็มีหน้าที่ support center ด้วยให้มี option มากขึ้น เพื่อที่จะเอาลูกพักขึ้นโซนครับ Mindset แรกเลยผมว่าต้องห้ามกลัวครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอายุ สิบเจ็ด แล้วผมก็จะขึ้นไปน่าจะทีมชาติชุดใหญ่เลยครับ แล้วก็ ยู ยี่สิบ ผมก็เล่นอยู่แล้ว ก็หนึ่งก็ห้ามกลัวครับ เพราะว่าเขาจะตัวใหญ่กว่า เขาจะโตกว่า เขาก็น่าจะแรงเยอะกว่าด้วยครับ แล้วเขาก็น่าจะเห็นว่าผมเป็นเด็กก็ ต้องต้องเข้มแข็งไว้ครับ เคยครับ แบบมองไปเบนช์อีกฝั่งหนึ่งเห็น คนโตคนแบบโตตัวใหญ่กว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็รู้สึกกดดันด้วยครับ แต่ว่าพอได้ลงมาบนน้ำแข็งผมก็รู้สึก calm ลง เพราะว่าเออมันก็เป็นที่ของผมแหละ ก็ตามจริงผมก็มีพี่ manager ช่วยแบ่งเวลาครับ เหมือนจะมีแบบตารางไว้อยู่แล้วว่าผมซ้อมฮอกกี้วันไหน แล้ววันไหนผมต้องไปโรงเรียน วันไหนผมต้องไปเข้าบริษัทไปฝึกซ้อมครับ ตอนนี้ผมซ้อมอังคาร ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ครับ แล้วก็กำลังจะมีวันพุธเพิ่มขึ้นมาครับ ซ้อมฮอกกี้ส่วนใหญ่จะเป็นซ้อมเวลาดึกครับ อย่างน้อยประมาณ สามทุ่มขึ้นไป เพราะว่าตอนกลางวันจะมีให้คนเช่าใช้ลานสเก็ตครับ แล้วเวลาตื่นนอนก็ ก็แล้วแต่คนเลยครับ ถ้ามีใครไปโรงเรียนก็ตื่นไปโรงเรียนปกติ ถ้าไม่มีก็ อาจจะเข้าฟิตเนสยิมเพื่อ condition ร่างกายให้พร้อมครับ ผมว่าไม่เสียเวลาครับ ผมว่าถ้าผมได้ทำอะไรที่ผมรัก แล้วผมอยากทำจริงๆ ที่อยากทำในอนาคตด้วย ผมว่าก็ไม่เสียเวลาครับ Work ethic ของผม ผมว่าก็แค่ work your hardest แบบ ทำให้เต็มที่แบบเนี้ยครับ อย่าแบบมี regrets หรือว่ามาเสียใจทีหลังที่เราทำไม่เต็มที่ครับ ก็ความอดทนครับ แล้วก็ความเหมือนไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเป็นนักกีฬาผมว่าเป็นนักกีฬาความอดทนสูงครับ แล้วก็คำนี้ด้วย work ethic ครับ คือปกติอะผมไม่เคยได้เป็นรองกัปตันหรือว่ากัปตันเลยครับ เพราะผมจะเป็นเหมือนเด็กในทีมอะ <chuckles> ค่อนข้างเด็กสุดตลอด แต่พอ มาเล่น U สิบแปด ปีนี้ผมอายุ สิบเจ็ด แล้ว ผมก็เป็น หนึ่งในคนที่โตสุดในทีมครับ แล้วพอได้รับบทบาทนี้ผมก็รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะว่าต้องคอยดูแลเพื่อนๆครับ ดูแลน้องแบบใครโดนอะไรในเกมผมก็ต้องไปเคลียร์ให้ ต้องไปช่วยคุย แล้วก็ stand up for teammate ผมครับ ประทับใจใน chemistry ของเราครับ เพราะว่าบางคนอย่างเช่น เพื่อนผมเดโมหรือว่าคีน กาฟิล พวกเขาเขาเล่นต่างประเทศอยู่ครับ เหมือนเราไม่ได้เจอกันนาน แล้วพอกลับมาเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเราจะเข้าขากันขนาดนี้ครับ เพราะว่า ก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์ก็ต้องมีซ้อมกันให้ทีมเข้าขากัน แต่ว่าพอพวกเขาบินกลับมายังไม่ได้ เพราะว่าติดเรื่องการเรียนต่างประเทศอยู่ ก็กังวลนิดนึงครับ แต่พอกลับมาแล้วเราเข้าขากัน ผมก็ประทับใจครับ แล้วก็ภูมิใจด้วยที่ผมได้เล่นกับคนพวกนี้ครับ สนิทที่สุดผมว่าสนิททุกคนเลยครับ เพราะว่า ทั้งสามคนที่ไปต่างประเทศรวมกับคนอื่นๆในทีมด้วยผมเล่นมาด้วยตั้งแต่แบบแปดขวบแล้วอะก็ทั้งทั้ง career hockey ของผมเลยอะ บางคนก็ศูนย์แปดเนาะผมผมสองพันเจ็ดผมก็เล่นไม่ได้แล้ว แต่เขาก็ยังเล่นได้อยู่ ผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะคว้าเหรียญทองมาได้ในรุ่น U สิบแปด ครับ เชื่อในศักยภาพเขาครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมอยากทำอะไรในอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีอยู่สองอย่างนี้แหละครับ แล้วผมก็อยากทำมันให้ดีที่สุด อยากทำให้ผู้คนภูมิใจครับ ว่าผมได้ทำสิ่งนี้ แล้วก็อยากภูมิใจในตัวเองเลยครับ ใช่ครับ ผมอยากกลับไปติดทีมชาติให้ได้เพื่อเล่นซีเกมครับ เพราะซีเกมคือจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ สำหรับผม ผมว่าแต่ก่อนอะเป้าหมายสูงสุดของผมคือได้เล่นทีมชาติ แล้วก็มาเล่นใน World ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปถึงแล้ว แต่ว่าเป้าหมายใหม่ก็คือนี่แหละครับ เล่นซีเกมเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คว้าเหรียญทองกลับบ้านครับ อีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับแฟนๆที่ติดตามผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมจะ ทำให้เต็มที่ครับ ทั้งด้านกีฬาแล้วก็เป็นศิลปินครับ ก็ฝากรอติดตามผมด้วยนะครับ ในอนาคต